ดานี่โอลโม่ ผู้สร้างความแตกต่างให้กับทัพสเปน เป็นที่น่าเซอร์ไพรส์และมากมายเหลือเกินว่า ทัพกระทิงดุนั้นมีผู้เล่นอายุน้อยที่ขึ้นมาแจ้งเกิดในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กจากลามาเซียเช่นกันอย่างลามีน ยามาน และดานี่โอลโม่ เจ้าหนูคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น และเจ้าหนูคนนี้หนึ่งในนักเตะของสเปนที่ลงมาและแบกเกมรุกจนนาทีสุดท้ายคือดานี่โอลโม่ นักเตะที่มีเรื่องราวมากมายซ่อนอยู่เบื้องหลัง และในวันนี้ตัวเขาเองได้แจ้งเกิดในเวทีระดับโลกอย่างเต็มตัว แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Fun88 Asia กับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ และเป็นที่รู้กันดีว่าดานี่โอลโม่ สามารถนำทัพสเปนเอาชนะเยอรมนี สองต่อหนึ่ง จนถูกเรียกว่าเกมนัดชิงชนะเลิศที่มาก่อนการ โดยดานี่โอลโม่นั้นทำผลงานในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ลงไป ห้า แมตช์ยิง สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์บอลที่ตามติดเท้านึกว่าเวทมนต์ ลูกส่งที่เฉียบขาดที่เราได้เห็นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นึกว่าอินเนสตาชื่อนี้ดานี่โอลโม่ไม่ใช่ผงซักฟอก แต่เป็นชื่อนักเตะ และในวันนี้ fun88 asia จะพามารู้จักกับเจ้าหนูคนนี้กัน โดยดานี่โอลโม่เป็นเด็กหนุ่มจากบาร์เซโลนาที่ย้ายออกไปอยู่ในโครเอเชีย โดยที่ไม่เคยค้าแข้งในสเปนเลย ทั้งๆที่เจ้าตัวนั้นอยู่สเปนซะด้วยซ้ำจนตัวเขาถูกเรียกว่านักเตะสเปนที่ถูกตัดต่อพันธุกรรม ซึ่งมันกลับกลายเป็นของแปลกประหลาดกระชากใจและกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญของทัพกระทิงดุในเวลานี้ ดานี่โอลโม่ หรือดานิเอล โอโม กาบาคาว เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ปี โดยโอโมนั้นเกิดในตาราซา บาร์เซโลนา ประเทศสเปน และมันคือพื้นที่ของลามาเซีย อะคาเดมี่ชื่อดังของสโมสรบาร์เซโลนา โดยทุกคนว่ากันว่านักเตะคนใดที่เติบโตมาจากสังเวียนนี้ พวกเขาจะเป็นนักเตะที่มีความเข้าใจในเกมฟุตบอลแบบทิกิตาค่าเป็นอย่างดี และดานี่โอลโม่คนนี้คือนักเตะที่เติบโตจากมาเลเซีย และแน่นอนโอโมได้สไตล์บอลที่เป็น ดี เอ็น เอ ของบาร์เซโลนามาและเรื่องที่น่าประหลาดใจก็คือ เขาสละโควต้านักเตะเยาวชนของลามาเซีย มันคือฝันที่เด็กหนุ่มทั้งโลกอยากได้ แต่เขากลับทิ้งมันไป โอโมเลือกไปค้าแข้งในโครเอเชียกับดินาโมซาเกร็บพวกเขาเองทำให้ทีมงานทุกคนในบาร์เซโลนาฉงนใจคิดว่าไอ้หนูคนนี้มันเลือกอะไรของมัน โดยเรื่องนี้เองไม่ใช่แค่ตัวเขาคนเดียวที่คิดแบบนั้น พ่อและแม่ของดานี่โอลโม่เองก็มีส่วนสำคัญมากๆในการย้ายทีมที่แปลกประหลาดที่สุดในสามโลก และท้ายที่สุดทีมดังจากโครเอเชียก็บอกกับโอโมและครอบครัวว่า พวกเขาจะให้สิ่งที่โอโมที่บาร์เซโลนานั้นไม่สามารถให้โอโมได้ นั่นก็คือโอโมรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถขึ้นเป็นชุดใหญ่ของอะคาเดมี่ลามาเซียได้ โดยโรเมโอโยซักอดีตผู้อำนวยการของอะคาเดมี่ดินาโมซาเกร็บได้กล่าวถึงการย้ายทีมของโอโมในช่วงอายุ สิบหก ปีว่า ตอนที่ผมเล่าให้ฟังใครก็ว่าผมบ้าในการจะเอาตัวดานี่ โอโมมา เพราะเรากำลังล้วงคองูเห่าด้วยการเอานักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนามาร่วมทีม และคุณรู้ไหมว่ามันบ้ามากๆ ที่พ่อและแม่ของดานี่ โอโมเป็นส่วนสำคัญสำหรับดีลนี้ ผมยังจำได้พ่อแม่ลูกสามคน ร่วมกันคิดวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์อย่างละเอียด ก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นเครื่องมากับผม เพราะพวกเขาทั้งสามคนตระหนักได้ว่าดินาโมซาเกร็บคือสโมสรที่มอบโอกาสให้นักเตะดาวรุ่งได้ดีที่สุดในโลก พวกคุณเข้าใจคำพูดผมไหม มันเป็นแบบนั้นมาเสมอ โรเมโอโยซักกล่าว และโอโมเด็กหนุ่มจากสเปนวัย สิบหก ปี เดินทางมาโครเอเชียด้วยตัวคนเดียว เพราะนี่มันคือการตัดสินใจใหญ่ของเขา จากที่เมืองมีแสงแดดจัดตลอดทั้งปีอย่างบาร์เซโลนา แต่ที่ซาเกร็บในเดือนพฤศจิกายน อากาศหนาวเย็นต้องต้อนรับเขา ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ชินเลยกว่าจะปรับตัวได้ก็ต้องหลายปี โดยโอโมเริ่มต้นอย่างรวดเร็วครับ สิ่งที่เขาตกลงกับดินาโมซาเกร็บคือ เขาจะต้องได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่และทันทีที่พร้อม จะถูกโปรโมทขึ้นสู่การเล่นทีมชุดใหญ่ทันที เพราะนี่คือแนวทางเดียวที่จะทำให้เขาได้พัฒนาไกลกว่าเดิม เขาเชื่ออย่างนั้น โอโมเติบโตและเก่งกาจด้วยวิธีที่เขาเล่นมาที่ซาเกร็บจนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และถึงตอนนั้นเอง เมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ ยูเลียน นาเกลมันกุนซือของแอร์เบไลซิกที่ปัจจุบันคุมทีมชาติเยอรมนีก็โทรมาหาเขาเพื่อติดต่อดึงตัวเขามาเล่นในเยอรมัน โดยยูเลียนได้บอกกับโอโมว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วไอ้หนู ที่แกจะต้องเข้าไปเล่นฟุตบอลในระดับหนึ่ง นายต้องไต่เต้าจนไปถึงระดับสูงสุดของฟุตบอลโครเอเชีย ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่นายเรียนรู้เพิ่มได้แล้ว แต่ที่เยอรมันของพวกเราและฟุตบอลของไลซิกจะทำให้ตัวนายกลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้น นาเกลมันกล่าว และโอโมก็ย้ายไปที่ลีกเยอรมันทันทีอยู่กับอาร์เบไลซิก โดยนาเกลมันเปลี่ยนโอโมจากเดิมที่เป็นตัวริมเส้นให้เข้ากับซาเกร็บ เปลี่ยนมาเป็นกองกลางเบอร์สิบแทนในระบบการเล่น สี่ สอง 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 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผ่านการวิเคราะห์แล้วว่าจะตรงกับคุณสมบัติอย่างโอโมมากที่สุด โดยนาเกลแมนยังกล่าวต่ออีกว่าตำแหน่งเบอร์สิบนั้นจะเป็นตำแหน่งโปรดของโอโม เราจะให้เขาเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้น เพื่อให้เขาได้มีโอกาสยิงประตูมากขึ้น เขาอาจจะต้องช่วยทีมเล่นเกมรับบ้าง มันอาจจะไม่ถนัด แต่เขาจะปรับตัวได้ แต่หน้าที่หลักของเขาคือการเล่นเกมรุก และเขาต้องเป็นคนเดียวที่เวลาเพื่อนมองหาเวลาเกมบุกนั่นน่ะ ต้องเจอเขาไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตาม ยิ่งกว่ากองเต้ซะอีก นาเกลแมนกล่าว จนถึงตอนนี้โอโมเล่นในเยอรมนีมาแล้ว สี่ ปี หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเปลี่ยนไป เขาไม่ใช่ดาวรุ่งอีกแล้ว และผลงานของเขาก็โดดเด่นพอที่จะถูกเรียกไปติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ ซึ่งจริงๆ มันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วแหละ สมัยที่ยังเล่นให้กับดีนาโมซาเกร็บ แต่เขาก็ไม่มีโอกาสเพียงพอที่จะลงเล่น เขาโดนตัดต่อพันธุกรรมจนไม่เหลือที่จะเล่นให้ทีมชาติสเปนแล้ว โดยโอโมนั้นถูกวิจารณ์ผลงานอยู่บ้างในทัวร์นาเมนต์ที่กล่าวมา หลายฝ่ายมองว่าเขาเป็นแค่นักเตะที่พึ่งพาตัวเอง และพยายามจะเล่นด้วยตัวเองมากเกินไป เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงในยูโร สองพันยี่สิบสี่ มันช่วยเขาได้มาก มันแตกต่างกัน และโอโมก็ได้ร่วมงานกับหลุยส์เดลาฟูนเต้เฮดโค้ชคุมทีมชาติสเปน และคือเฮดโค้ชที่ทำบอลเยาวชนมากรุ่น มันเริ่มจะเป็นสัญญาณที่ดี ตั้งแต่เขาได้เห็นโอโมความแตกต่างที่ถูกสร้างโดยฟุตบอลโครเอเชีย และผสมแนวคิดฟุตบอลเยอรมนี คือสิ่งที่ทำให้เกิดดานี่โอโมขึ้นมา มีความดุดัน กระแทกกระทัน มีความหัวดื้อ และมีความเย่อหยิ่งผยองอย่างชัดเจน บางครั้งเขาก็ทำบอลเสีย และนั่นอาจจะให้ใครหลายคนคิดว่า เขาเป็นพวกชอบฉายเดี่ยว และไม่ค่อยจะชอบสไตล์เขาเท่าไหร่ แต่กลับกันกับทีมชาติสเปนชุดนี้ พวกเขาไปข้างหน้าได้มากขึ้น เสี่ยงมากขึ้น และพร้อมจะทำประตูมากขึ้น ดังนั้นการมีนักเตะที่เติบโตมากับฟุตบอลสไตล์นี้อย่างดานี่ โอโมจึงเป็นส่วนที่สร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างดี ชัดเจนที่สุดในเกมที่ชนะเยอรมนีเมื่อคืนนี้ เขาลงมาและลองยิงประตู จนกระทั่งเป็นประตูขึ้นนำหลอกหลังหักแล้วซัดเข้าโกล และในช่วงที่ฟวนเต้ถอดสองแนวรุกริมเส้นอย่างนิโกวิลเลียมกับลามินยามานออกหมดแล้ว เพื่อเปิดเกมให้โอโมโชว์ศักยภาพและฉายเดี่ยวอย่างที่สุด อยากเล่นเท่าไหร่เล่นไปเลย การดวลหนึ่งต่อหนึ่งของโอโมนั้นมันได้ผล ฟุตบอลมันอาจจะเป็นเรื่องของความหลากหลาย แต่ดานี่โอโมจะเป็นคนนำสิ่งเหล่านี้เข้าสู่ทัพกระทิงดุยุคโคตรซิ่งโคตรไวอย่างแท้จริงของแท้ และนี่ก็คือเรื่องราวของดานี่โอโมผู้สร้างความแตกต่างให้กับทัพสเปน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา Fun88asia กับฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ และสุดท้ายแล้วจริงๆ อย่าลืม สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอเพื่อลุ้นรับเสื้อสเปอร์และนิวคาสเซิลของแท้จากเกาะอังกฤษ เพียงสแกนแล้วเข้ากลุ่มเท่านั้น รีบๆเข้านะครับ ท่านผู้ชมอยากฟังคลิปอะไร หรือให้ผมทำคลิปแบบไหน ก็ลองคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ฉันมิตรแฟนบอลกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ